อันนี้คือเทคนิคนะว่าต้องเอาดำๆออกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีกลิ่นไหม้
นี่นะคะขนมเปี๊ยะนะคะที่ ทำไว้ตอนเช้านะคะ ที่นวดแป้งนะคะ
แทนกลิ่นหอมนะคะ
นี่ค่ะออกมาอบแล้ว
ต้องเอาออกเนาะ เหลาแล้วทีนี้เราอบแล้วเนาะเราก็จะจัดใส่กล่องอันนี้แพ็กเกจเราเป็นยังไง
สวยมากค่ะ แล้วทีนี้จะมี
ช่อง
อบควันเทียนด้วย แล้วแต่แบบนี้ยังไม่ได้อบนะคะ แล้วแต่คนว่าจะชอบกลิ่น
ขนมเนี่ยค่ะ
ควันเทียนหรือไม่ชอบนะคะ
เราก็จะใช้ถ้วยเนาะถ้วย
ค่ะนี่สวยค่ะ
รอง
เนี่ยค่ะดู
กล่อง แล้วก็
สวยงาม
เงียบตัง
วางลงไป ขนมควันเทียนด้วยเพราะไม่งั้นขนมเราจะเสียเร็วเพราะเนื่องจากว่าความชื้นข้างในอ่ะอยู่สูง นะคะถ้าเกิดไม่เย็นสนิทเนี่ยเรายังอบควันเทียนไม่ได้นะ ของแต่ละกลุ่มวันไหนจะส่งเข้าประกวดเราวางไว้ข้างหน้าเลยค่ะ
เฮ้ยคุณตาอันนี้ทำไมของเรามัน
วันนี้เรามีเปี๊ยะไส้อะไรนะ ถั่วเหลืองกับถั่วแดงใช่ไหม
ขวดน้ำ
อันนี้
นางงาม
คือ
นี่ส่งเข้าประกวดใช่ไหมคะ
เปี๊ยะ สายรุ้งที่เชฟทำนะ
เข้าประกวด
ใครยังไม่เห็นบ้าง อันนี้นะ ใครอยากเห็นบ้างคะเปี๊ยะสายรุ้ง ที่เชฟทำมันจะได้สีแบบนี้อันนี้ต้องใส่สีที่แป้งอะไรคะ ใช่ต้องใส่สีที่แป้งในนะเพื่อทำให้เกิดสีสันข้างในนะคะ ลองกลับไปทำดูที่บ้านได้นะว่าอยากได้สีแบบไหนก็ลองวางสีตามที่สีมันต้องตัดกันนะคะ อ้าวคราวนี้เชฟจะไปดูแล้วนะว่าของใครส่งอันไหนเข้าประกวด
โอ้ปากกามาจดให้ปากกามาให้คะแนนนะ ให้คะแนนเป็นชื่อเลย ผู้เข้าประกวดเอาชื่อมาด้วยค่ะกับขาดฐานหนึ่งที่ประกวดนะคะ
มีดินสอปากกาไหม
เมจิก็ได้
ไปประกาศสวยได้รางวัล
ชื่อได้เลยว่าหยิบ
ชนะเลิศคนถัดไป
ค่ะ
ให้เชฟดูคนเดียวเลยเหรอเดี๋ยวเชฟแบบว่าเอียงหรือเปล่า
ให้ทีละคนเลย
ใจเอียง
อันไหนคะของใคร
อ้าวโต๊ะที่หนึ่งนะของใครบ้าง
มาเลยลูกระวังหล่นเดี๋ยวรอน้องเลย เดี๋ยวให้คะแนนเดี๋ยวให้คะแนน
ต้องเอาสกอตเทปมาปิดให้เขาไหม
ใช่
เดี๋ยวมันกระดกนะ
เดี๋ยวให้เขาแปะเอง
ครบยังเอ่ย
ยัง
ใครยังไม่ครบ
เดี๋ยวจะเขียนคะแนนให้ น้องออกใช่ไหม
คุณหน่อยค่ะ
อ๋อของคุณหน่อยอันนี้ของคุณครูไว้ข้างนี้
ครบไหมคะขาดใครเอ่ยใครยังไม่ส่งบ้าง
เนี่ย ขอพิจารณาส่งเข้าประกวด
คือเลือกไม่ได้สวยทุกอันอย่างนี้
ใครยังไม่ได้ส่งมีอีก
เดี๋ย
ยืมดินสอ
ไหม
ววางชื่อแบบนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายไว้จะได้รู้
มีดินสอ
ถ้าไม่มี ประกาศมี
ขอยืมปากกาหน่อย ขอยืมปากกาดินสอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะประกวด
อ๋อได้
ขนมเปี๊ยะกันนะคะ ว่าของใครสวยได้รูปทรงนะคะ
อันนี้เราส่งประกวดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะผลออกเป็นยังไงนะคะใครจะได้รับรางวัลไปนะคะ
อุ้ย เครื่อง พรุ่งนี้เอาติ๊กเกอร์มาด้วยนะ น้อยหน้าเขาอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามา
พรุ่งนี้เอาติ๊กเกอร์มา
ร้านนี้แบบทำแบบไม่ห่วงเครื่องนี่
ยืมปากกา
ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊มาช่วยดูสิ
เขียนหน่อยค่ะ
เอาเริ่มของใครก่อนดีนะเอาครูเกตเนาะ 7ให้7คะแนนละกันเพราะว่าค่อนข้างสวย ของสิรินทาใช่ไหมคะ
ตั้ม สวยอยู่
อันนี้ให้7เนาะ
น้องอิม
ทันชนก
เอาไหนก็ได้
อันนี้ก็สวยแต่สวยแบบไม่มีลาย คือจริงๆขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะมันมีทั้งแบบขึ้นลายแล้วก็ไม่ขึ้นลายเนาะลายที่เราทำคือลายก้นหอยถ้าไม่มีลายก็คือเรียบๆไปเลยก็คือไม่ต้องคลึงแบบที่เราคลึงวันนี้เนาะ สิริพร
อันนี้แค่มันเป็นแต่งลายนะ
ไม่ติด ยิ้มปากกาหน่อยได้ไหม พอยืมปากกานิดนึงไม่ติดแล้วอ่ะไม่ติด มันมั้งมันเขียนมันเอา
ใครเนี่ยแฟนเนี่ย คนไหน เก่งมาก
เขาสวยหลายลูกไงเราก็เลยให้เยอะ นี่อันนี้สวยทุกลูกเลยนะเอาไป9แล้วกัน โอ้อันนี้ก็สวยนะ
อันนี้สองกล่องเลยค่ะ
สองกล่องเลยเหรอคะ
เนี่ยค่ะเลือกไม่ถูก
ให้ได้ให้6แล้วกันโอเค อันนี้ก็เป็นแบบเปี๊ยะไม่ขึ้นลายเหมือนกันถามว่าสวยไหมก็สวยใน สวยเหมือนกันนะ คืออันนี้ที่ให้เยอะอะค่ะเพราะว่าเขาสวยทุกลูกเลยแล้วคือลายชัดทุกลูกเนาะไม่ต้องเสียใจทุกคนทำสวยเหมือนกันทุกคนอยู่ที่การฝึกมือเนาะว่าทำแรกๆได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว โอเค เนาะก็ประมาณนี้ ของ ยังสวยทุกคนอันเนี้ยถามว่าถ้าเราทำเปี๊ยะแบบคือถ้าเราเปลี่ยนเป็นไม่ขึ้นลายก็ถือว่าใช้งานก็ถือใช้ได้แล้วขายได้แต่ว่าวิธีคืออย่าห่อให้มันแตก นะคะแล้วก็คือเวลาเนี่ยเวลาที่เชฟบอกว่า ให้คลึงแป้งห้ามคลึงแป้งนอกแตกแป้งในแตกถ้าคลึงแป้งในแตกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สวยเลยแล้วก็ไม่ขึ้นลายเนาะ คือบางของบางคนน่ะที่มันเหมือนทะลุออกมาอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเป็นการดึงแป้งลงไปข้างล่างเยอะเกินไป หรืออีกกรณีคือร้อนเกินไปเตาของคุณร้อนเกินไปทำให้แตกได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาทาไข่แต้มสีอะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าอยากจะแต่งหน้าขนมเปี๊ยะแบบไหนคือถ้าอยากจะให้มีความเงากว่านี้ก็คือใส่น้ำมันลงไปในไข่แดงเพิ่มขึ้นและทาทั่วลูกไปเลยไข่ของขนมเปี๊ยะเราก็จะเป็นหน้าเงาเงาเนาะ ก็มีเท่านี้ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนน่ะก็เน้นสุขภาพใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่เฉพาะมีแค่ถั่วเหลืองถั่วแดงบางคนเดี๋ยวนี้ก็มีมันม่วง เนาะมีมันสีส้ม แล้วในไส้เนี่ยก็สามารถใส่ไข่แดงฝอยทองคือสามารถไปพัฒนาเป็นอีกหลายๆไส้ได้เลยอันนี้อยู่ที่เราชอบเนาะ
อันนี้เราต้องขายเท่าไหร่
อันนี้เหรอคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาขายกันอยู่ลูกละ10 ถึง 15 บาทอันนี้อาจจะขาย40ได้ถ้าเกิดใครใส่ไข่เนาะก็ให้ขายลูกละ15ก็มีถึง50 55อะไรเงี้ยขายได้นะขนมเปี๊ยะขายได้ราคานะคะจะใช้เวลาทำนานมันก็เลยยิ่งขายได้ราคาเนาะ
ชิมได้ยัง
ชิมได้แล้วโอเค ชิมได้เลยจบเรียบร้อยค่ะสำหรับขนมเปี๊ยะ
ชิมดิอร่อยไหมอร่อยไหม ถูกใจไหม
ลองชิมดูว่าอร่อยไหมไส้เป็นยังไง